นี่นะครับ พี่โจ คุณโจ คุณโจ บอกว่าให้ตามอายุจะครบจริงไหมจะจะตามที่จริงพูดไหมนะ
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
สิบห้าหมื่นห้า
ขาดไป
ขาดไปอีกสิบ
หรือว่าเห็นเราหน้าเด็ก
ว่าเวลาเวลาไอ้บอลอายุสิบห้า
ไม่ต้องบิน เหมือนใครเข้า
เท่าไหร่หาลอยมั้งยี่หาไป
มาเป็นสามสิบตัว
เราลืม
ขอบคุณครับ ให้เท่าไหร่ก็ดีใจแล้ว จะได้มีเงินไว้เลี้ยงข้าวทีมงาน แกมาอะไรคืนนี้ เออ
นั่นคือสิ่งที่บอสบิ๊กยืนยัน นับเห็นเห็น แต่ว่าคุณโจ ใส่ยี่สิบห้าใบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบพอกันอีกแล้วครับ กับคุยกับ แม็ก Studio ครับ สวัสดี เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ ร้อยวันพันก็เรื่องครับพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หมดจากเรื่องน้องเจนนี่ กลับมาสอดเรื่อง เงิน นะครับ ที่คุณโจนะครับ ผู้สนับสนุนค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ผู้รักผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งที่คอย support บอสบิ๊กคอย support ค่ายโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอด นะครับ วันเกิดบอสบิ๊กที่ผ่านมานะครับ ที่เพิ่นจัดล่วงหน้า คุณโจก็ได้มีการนะครับใส่ซองสีทอง นะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบห้าใบ นะครับ พ่อบอสบิ๊กนะครับ นับ เงินที่ซองสีทองของคุณโจแล้วมันนับได้สิบห้าใบ คุณโจกลับมาคอมเมนต์ทันทีนะครับ ว่า เพิ่นใส่ไป ยี่สิบห้าใบนะครับ ตามที่ผมขึ้น คอมเมนต์ของคุณโจที่คุยกับ พี่เพจหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยแหละครับ ในเยรบทเพิ่นคิดว่า แกงกันแกล้งกัน ที่ไหนใดบ่แมนครับ คุณโจ ยืนยัน ใส่ แบงค์เทาเข้าไปยี่สิบห้าใบ แถมทิ้ง คำถาม ใครหยิบออกไป สิบใบ งานนี้เพจต่างๆกับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำต่างให้ความสนใจและก็ไต่ถามกันอย่างมากมาย อย่าสิหาว่าเฮาเอาความในออกมาทางนอกครับ สิ่งเหล่านี้ นะครับ มันเป็นประเด็นเป็นเรื่องเล่า เราเคยปราม เคยห้าม มิจฉาชีพ อย่างทะเลดาวหรือหลายๆคนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ บ่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม อันนี้คือกันครับ มันก็เกิดคำถาม จากหลายๆเพจ ด้วยฐานะที่เขาเป็น เอฟ ซี เอาล่ะเฮาก็มีความห่วงใยบอสบิ๊กในระดับหนึ่ง แต่เรื่องนี้บางครั้งนะครับเฮาก็ต้องกระทุ้ง กันแรงๆ เพราะถ้าไม่พูด มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆโดยที่จับมือใครดมไม่ได้ เงินหมื่นหนึ่ง บ่แม่นเงินหน่อยๆละครับถ้าคนเราทำมาหากินอยู่กับบอสบิ๊กและมีความสุจริตใจนะครับ มันก็สิอยู่กันได้โดน แต่ถ้าเกิด กินเล็กกินน้อย นะครับ แล้วทางบอสบิ๊กเพิ่นฮู้จังซี่ เพิ่นจะเกิดความรู้สึกจั่งใด นะครับ จะมีความรู้สึกจั่งใดคนที่อยู่ใกล้ชิดเพิ่น มาเฮ็ดกับเพิ่นแบบนี้ อันนี้ ผู้ที่เพิ่นให้ของขวัญบอสบิ๊กนะครับคือคุณโจยืนยันชัดเจนเพิ่นบอกว่า ใส่มายี่สิบห้าใบแม้กระทั่งในไลฟ์เพิ่นก็ไปคอมเมนต์หรือกระทั่งตามคลิปต่างๆซึ่งคุณโจเพิ่นยืนยันว่าใส่ยี่สิบห้าใบตามอายุ อันนี้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเข้าก็ต้อง มาซอยกันกระทุ้งล่ะครับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่าให้เสียความรู้สึกของผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มา support ทางค่ายโตเกียวมิวสิก นะครับ support บอสบิ๊กให้เพิ่นได้เกิดความบ่สบายอกสบายใจเฮาบ่ต้องการ มาสาวใส่ให้กากินล่ะครับแต่ว่าบางเรื่องบางราวมันก็ต้องเตือนกันมันต้องบอกข่าวเล่าข่าวให้ เอฟ ซี นำกันฟัง นะครับเพื่อที่จะเป็นหูเป็นตาสอดส่องซอยกันในอนาคตแต่แค่นั้นเองครับ อย่าสิคิดว่าสิบ่เฮ็ดอิหยังเลย อย่าสิคิดว่ามีขยะแล้วก็สิซุกอยู่ใต้พรม ผมว่าบางเทื่อมันก็บ่แม่น นะครับบางเรื่องบางเพจเพิ่นก็นำเสนอ นะครับในสิ่งที่มันถูกต้อง แต่บางเพจก็บ่อยากให้เว้าอยากซุกไว้ใต้พรม อยากให้แก้ปัญหากันเองภายใน อันนั้นก็ถือครับแต่ในเมื่อเพจต่างๆเพิ่นนำเสนอข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี นะครับได้รับรู้รับทราบ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เฮาก็จำเป็นต้องนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี นะครับได้เกิด นะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และสิ่งที่บอสบิ๊กเพิ่นก็นับ กลางไลฟ์สด และผู้ที่เขาให้ล่ะครับเขาต้องแค่ความรู้สึกคนที่เขาให้เอาละบอสบิ๊กเพิ่นอาจสิบอกว่าให้หน่อยให้หลายบ่เป็นหยังถือว่าให้มาด้วยน้ำใจ แต่คนที่เขาใส่มายี่สิบห้าใบเพิ่นยืนยันหนักแน่น เพิ่นใส่ตามอายุ วันเกิดของบอสบิ๊ก เพิ่นก็เกิดความบ่สำบายใจเพิ่นก็ตั้งคำถามคอมเมนต์นะครับว่า ใครเป็นคนดึงออกไป ตั้งสิบกว่าใบสิบกว่าใบเนี่ยคือเงินหมื่นหนึ่งนะครับ เงินหมื่นหนึ่งโมเมนต์หน่อยๆนะครับ บางคนทำงานทั้งเดือนนะครับกว่าสิได้เงินหมื่นเนี่ย ฉะนั้นแล้ว นะครับผู้ใดที่มีพฤติกรรมอันนี้เฮาสงสัยไว้ก่อนนะครับผู้ใดที่มีพฤติกรรมพฤติการแบบนี้ก็ให้หยุดซะ ในสิ่งที่บอสบิ๊ก เพิ่นเฮ็ดให้ซุอย่างเพิ่นหาให้ซุอย่างอยู่นำบอสบิ๊กนี่สบายครับมีการมีงาน มี เอฟ ซี คอย support อยู่แล้ว บ่จำเป็นต้อง มาเฮ็ดแบบนี้ บ่จำเป็นต้องมากินเงินสินบาทขาดสินบนเล็กๆน้อยๆ นะครับฉะนั้นแล้ว ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับบอสบิ๊กเพิ่นคงจะมีการไถ่ถาม แล้วก็มีการสอบสวนกัน แล้วก็เว้ากันในองค์กรนะครับเฮา เอฟ ซี เฮาก็ได้แค่ มาสู่กัน นำมาเล่าข่าวให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้รับชมรับฟังนำกันนี่แหละครับ ซึ่ง ด้วยความห่วงใยล่ะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งคุณโจเองนะครับที่ เอฟ ซี ก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นรวมถึงบอสบิ๊กของเฮานำ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วสิ่งที่เฮานำเสนอนะครับเพื่อที่จะเป็นการปกป้องในอนาคต และก็เป็นการปรามคนที่มีพฤติกรรมพฤติการแบบนี้ว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้กับบอสบิ๊กอีกฉะนั้นแล้วสิ่งไหนเฮาสามารถนำเสนอบอกกล่าวเล่าข่าวให้กันฟัง นะครับเพื่อการที่จะหาทางออก ป้องกันนำกันมันเป็นการดีครับดีกว่าซุกขยะไว้ใต้พรม นะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมนำเสนอกับข้อมูลข่าวสารจากเพจต่างๆซอยกันคนละไม้คนละมือครับพ่อพี่น้องเป็นหูเป็นตาให้บอสบิ๊กนำกันครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเห็นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในแต่ละมื้อนะครับสำหรับคลิปนี้อับลาพาจาก เอฟ ซี ช่องคุยกับ แม็ก Studio เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกและก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อม เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกไปแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ